<coughs> โอ้ย วันนี้อากาศแจ่มใสนะ คนดูว่าไหม ก็วันนี้อากาศแจ่มใส เราน่าจะมาคราฟของกันหน่อยแล้วกัน เว้ย ทำไมของมัน 999 วะ เอามาสี่อันเอง ทำไมของมัน 999 วะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแฮะ โอ้ยเนาะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ขวดน้ำยาก็ปกติอะ แป๊บนึงนะ ขอลดเสียงเกมแป๊บ ได้ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ มา เปิดของ ของก็อยู่ครบนะ ไทเดนก็เดี๋ยวค่อยหา Anvil อ๋อ มี Anvil อยู่แล้วนี่ Anvil เอาไว้เปลี่ยนชื่อ แล้วก็มี name tag อยู่แล้วนี่ ว่าไปวันนี้คงไม่มีอะไรที่น่าจะผิดปกติ What? ทำไมบ้านผมเป็นแบบนี้ โอ้ย เฮ้ย มันคืออะไรวะ มันคุ้นนะเราอะ เฮ้ย พวกถามหน่อยได้ไหมว่าที่เกิดอะไรขึ้น ก็แกสร้างฉันมาไง เออ หมายความว่าไง เออ สโนว์แมน หมายความว่าไง แกสร้างฉันมา ฉันก็เลยทำตามนั่นแหละ อ่ะ เปิดประตูให้หน่อย อ่ะ ขอบคุณ แกสร้างพวกเรามาแล้วก็สร้างนี่โดยการเปิด creative mode ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะนะ แล้วก็จะสร้างบ้านเนาะ เจอ phantom ก็ phantom ว้าย phantom เฮีย phantom มาว่ะ ไอ้เหี้ย เพิ่งเห็นว่า phantom มันมา <coughs> ไม่ต้องห่วง ผมมีดาบเหล็ก enchant มานี่ phantom <coughs> คนดู โอเค คนดู อย่างนี้สวัสดีครับคนดู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft มาครอบสอง วันนี้ เราจะกลับมาเล่นเกม Minecraft ใน part ที่ 3 กันนะครับในวันนี้ แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยอธิบายใหม่ เดี๋ยวค่อยอธิบายก่อน มานี่ phantom อยู่ไหน เออ ช่างแม่งเถอะกู ห้องนอนแป๊บ โอเค งั้นผมไปนอนก่อนแล้วกัน แล้วค่อยอธิบายตอนเปิดคลิปนะ เฮ้ย หลับสบาย โอเค คนดู สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft มาครอบสองนะครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft มาครอบสอง วันนี้ เราจะมาเล่นเกม Minecraft ใน part ที่ 3 กันนะคนดู ซึ่งใน part นี้ ผมได้เมื่อ ซึ่งตอนนี้หลังไมค์ผมได้สร้างอะไรหลาย ๆ อย่างมาก อย่างเช่น รังผึ้ง กองไฟ แล้วก็กำแพงเพื่อไม่ให้ monster มันเข้ามา เพราะอย่างที่บอกผม โอ้ย โอ้ย ไฟ ทำไม ถ้ำใต้น้ำ ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ก็ว่าวันนี้ผมได้สร้างตรงนี้ทับถ้ำใต้น้ำนะครับ โอเค คนดูแล้วนี่ก็คือกำแพงเอาไว้กันนะ ผมมาอธิบายเถอะว่าผมไปนรกได้แล้วแต่ part นี้ผมน่าจะยังไม่ไปก่อนนะครับคนดู ก็จริงแหละเราไม่ควรจะไปนรกก่อนในคลิปนี้เพราะว่า ยังไงของมันยังไม่พร้อมอะไปนรกมันก็น่าจะโดนตบตายอะผมก็เพิ่งไปสร้างกำแพงอะผมไปให้ดูก็รอบนึงก็แล้วกันนะเดี๋ยวกูไปให้ดูรอบนึงเลย เดี๋ยวผมจะไปนรกให้ดูรอบนึงแล้วกันนะ ไป ก็อย่างที่บอกคนดู แกไม่ทำอะไรฉันใช่ปะ ที่บอกว่าคนดูผมได้สร้างกำแพงกั้นเอาไว้ละ ซึ่งเป็นกำแพงกั้นสี่มุมนะซึ่งแมงมุมมึงมานี่เลย หนังตะลุงไข่แตกเฮ้ยดูดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน โอเคแต่เราต้องปิดกั้นไว้ก่อนคนดูเดี๋ยวเราค่อยขยายใหญ่ขึ้นโอเคนะ เอาวาร์ปกลับแป๊บ ทำไมดาบเหล็กเอ็นชามันห่วย ไปคนดูงั้นเรามาอธิบายกันเถอะในตอนนี้ ผมได้อัปเกรดหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วซึ่งยังไม่มี NPC มาใส่นะ quest ใหม่ก็มาแล้วก็คือผมต้องเอาแร่บล็อกเนี่ย ไปแลกกับเนี่ยมันจะได้ออฟเหมือนบล็อกอะไรมันเป็นบล็อกตายเกิดใน Nether คนดู ตัวเนี้ยเป็นบล็อกแร่ Netherite เอาไปแลกกับดาบ Netherite ได้ ตัวนี้ก็ระฆัง แม่น้ำเห็นนะคนดู บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเรา แล้วส่วนตอนนี้ผมมีข่าวดีมาบอกมาผมมีคู่รักแล้วก็คือไอ้ฮี่หอนี่แหละ มันชื่อไอ้เหยินคุงส่วนไอ้ม้ามันชื่อยีใช่ปะใช่ม้ามันชื่อยี เดี๋ยวไอ้ยีมานี่ก่อน ไอ้ยี ไอ้ยี เดี๋ยว เดี๋ยวโกเลมผมไปตรงนู้นได้ไง มึงโดดเหรอโกเลมมึงไปตรงนู้นได้ไง เดี๋ยวใช่ผมจะบอกว่าผมได้สร้างโกเลมอะ โกเลมมันอยู่ตรงนู้นปะมันต้องมีตัวหนึ่งหลุดออกไป เดี๋ยวโกเลมกูสร้างกูจ้างมึงมาเฝ้าหมู่บ้านปะ เอ้ยหมูเว้ยโกเลมกูสร้างมึงมาเฝ้าหมู่บ้านนะไม่ใช่มาตกตึกตายแบบนี้ กูก็กันให้แล้วนะ โอ้ยแล้วผมก็บอกว่าผมมีไอเทมใหม่แล้วก็คือโทรันดา นี่ก็จะเป็นที่ของเราซึ่งโกเลมมันเดินตกมันเดินขึ้นมาเองเหรอ เอเลมเว้ยโกเลมมานี่เลย ไปกันเลย ต่อไปปัญหาผมก็มาก็คือไอ้โกเลมตัวนั้นหนอมันโดดออกไปได้ไง มันโดดออกไปยังไงวะ กูสร้างกำแพงเสริมไปเผื่อมันกระโดดหาทางอื่นออกไป โอเคผมหาแบบ ผมหาจุดบกพร่องไปว่ามันโดดออกไปได้ไง ตรงนี้หรือเปล่าวะ สร้างไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยมาหาสาเหตุแล้วกันแต่สร้างไว้ก่อนแม่งมันออกไปแบบนี้ก็เรื่องแย่เลยดิ ช่างเถอะ โอเคคนดูอย่างที่บอกว่าคลิปนี้เราก็จะมาอธิบายบ้านใหม่อีกนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าในตอนเนี้ย ผมอะ หิวข้าวหิวข้าวลืมทำกับข้าว ว้ายผมลืมไปว่าโหมด normal มันต้องมีกับข้าวดีกว่า เอ้ยเอ้ยเส้นได้เวน ผมมี fishing ดีกว่า เออรออยู่ ไอเส้นได้ไอเส้นได้ อีโอเครอได้ละ เอาผมต้องรีบไปละ ไปตกปลาก่อนถ้าผมไม่ตกปลาตอนนี้ผมต้องหิวตายแน่ เฮ้ยโอ้ย ก็ไป มันวิ่งไม่ได้แล้วอะ ผมต้อง fishing เนอะ ต้องได้ปลาแบบนี้ ต้องได้ปลามากินอ่ะต้องได้สักตัว Yes ทีนี้ผมก็ลืมทางเข้าบ้านตัวเองละ เวลามาว่ะของฟรี ประจำตำบลผมต้องรีบหาทางเข้าบ้านด่วนเลย กูคนสร้างนะยังลืมทางเข้าบ้านตัวเอง รู้สึกได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้วะ ไม่ เฮ้ยโทรันดาขอบคุณ โทรันดาขอบคุณมากเลย โหคนดูนี่คือการใช้โทรันดารอบแรกนะต่อ EP อ่ะ โอ้แล้วผมจะบอกให้อ่ะผมจะอธิบายบ้านผมในตอนนี้เลยแล้วกัน โอ้ยเลือดฟรีโอ้โห ultimate เดี๋ยวก่อนอื่นไปทำปลาแดกก่อน ถ้ากูไม่มีปลากินกูจบแน่ อย่ามานะ โอเคโอ้ใช่จะบอกอ่ะผมต้องไปเผาก่อนใช่ไหมไปเผาปลา ไอสถานะโลกกับอะไรพวกนี้มันจะหายไปละ ปลาหนึ่งตัวหาของแบบ อันนี้แร่โอ้โหเยอะเลย เอาถ่านมาอันหนึ่งขอยืมละ หิวข้าวเว้ยเอาถ่านมาแล้วกูจะเตาไหนอะเตานี้ จะว่าไปจะได้เผาไง โอเค จะว่าไปผมจะได้เผาอะไรน่ะ ได้ปลาแล้วกิน เย้ กินข้าวได้แล้ว โอ้ แบบนี้ผมต้องทำโรงอาหารแล้วสินะ เออ นั่นเดี๋ยว part นี้ผมมาทำโรงอาหารก็แล้วกันนะ ถ้าเป็นไปได้นะ กูจะทำโรงอาหาร ตอนนี้กูต้องเอาแร่สักแร่มา เอาแร่ Netherite นี่แหละ กูจะได้ทำ quest เสร็จ โอเค น่าจะได้แหละ โอเค คนดู โอเค คนดูอย่างที่บอก โอเค โอเค คนดูมาฟังผมนะ ว่าวันคลิปนี้เรามีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง คลิปนี้เรามีหิมะที่ snow golem ได้สร้างขึ้นมา มี iron golem สามตัว แต่ตัวหนึ่งออกไปเดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้ระฆัง ระฆัง แล้วก็ผมก็มีกำแพงกันไม่ให้ monster เข้ามา แล้วนี่ในจุดเด่น ก็คือเอาของแลก รอบนี้ผมปรับใหม่ละ ปรับเอาแร่บล็อกที่อยู่ใน Nether เนี่ย มาแลกเป็นที่จุดเกิดของ Nether โอเคนะ ส่วนแร่ Netherite อ่ะ ผมเอาแร่เนี่ย รู้ป่ะ เอาแร่เนี่ยไปแลกกับดาบ Netherite ซึ่งผมต้องเอาให้ได้คนดู โอเค ผมได้ Nether อะไรมาวะ ไม่รู้ว่าเก็บแร่ไว้ก่อน เอาถ่านมา อ๋อ ไม่ ไม่ อย่าเพิ่งก่อน ผมรู้แล้ว เอาไง เมื่อเอาไง เอานี่มาไว้ในนี่ก่อน แล้วผมต้องไปเอาแร่ทองมา ผมจำวิธี craft มาได้อยู่ เฮ้ย แร่ทองแล้วก็มีอยู่ในบ้านนี่หว่า เออ ไปเอามาเลย คือมันเป็นวิธี craft แร่ Netherite ที่ผมจำได้นะ โอเค มาเอาแร่ Nether scrap มา เอามา มา มา ต่อไป ไม่ใช่ อันนี้ อะไร อันนี้แหละ อ๋อ ไม่ใช่ เอาไป craft ในโต๊ะ craft ลืมไป โอเค คนดูเราจะมาดูกันเถอะว่า part นี้ผมจะได้ craft แร่ Netherite เลย คนละอัน อันนี้ถูกต้อง เอานี้มา Nether scrap ถูกไหมวะ มันทำยังไงวะ มันคือยังไง ทำตรงนี้ให้เต็มเหรอ เอ้ย ได้แล้ว นี่เอาแร่มาเลย ได้แร่ Netherite แล้ว คุณดูผมได้แร่ Netherite แล้ว yes ได้มาแล้ว ชอบชอบ เอามา ควับ เดี๋ยวควับมา ควับดาบมา ทำ quest เดี๋ยวผมได้ดาบ netherite มาแล้ว เดี๋ยวดาบ netherite ผมค่อยมา enchant แล้วกันนะ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน ของหายากคนดูของหายากเก็บไว้ netherite เนี่ยของหายากเก็บไว้เลย ผมที่จะเอา skill burning อยู่นี่ What is snowman เองติดกับดักเราแล้ว โอเค คนดูมาอธิบายกันถือว่า มันใกล้มือแล้วมันก็จะตรงกับคำอธิบายต่อไปของเรากันเลย โอเค คนดูตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นสี ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ทำนะ คนดูนี่จะเป็นที่ฟาร์มซอมบี้ทำฟาร์มเนื้อเน่า ตรงนี้จะเป็นเตาเผาขนาดยักษ์ที่ผมได้สร้างขึ้นมา ไอ้นี้สามารถเผาเนื้อเผาพวกอะไรได้หลาย ๆ อัน ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ประตู netherite ที่ถูกปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคนดู ให้มันโอเคขึ้น แล้วมีกองไฟเพิ่ม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้งซึ่งยังไม่มีผึ้งอาศัยแม้แต่ตัวเดียว รังผึ้งเลย ต่อไปนี่ก็จะเป็นถ้ำนรกที่เอ็กซ์โลโตผมกับโกเลมได้ตกลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นรังแอสโลโตนะ มีแอสโลโตหลากหลายสายพันธุ์อยากเลือกสายพันธุ์ไหนเอาไปเลี้ยงได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นวัว นี่ก็จะเป็นที่แลกของ ระฆัง เหมือนเดิมเลยนึง อันนี้ก็คือที่เลี้ยงม้าผมนะครับ นี่คือม้าผม ขับได้ไหม โอเคออกแป๊บแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยมึงแป๊บนึง ม้ามันชอบกินอะไรวะโอเคแล้วต่อไป จุดเด่นเลยกำแพงกับเสาไฟบางอย่างที่ทำให้กันเดี๋ยวผมจะลองมาหัดใช้ฟาร์มซอมบี้อีกรอบนึงนะ ตอนนี้ผมยังปิดฟาร์มซอมบี้อยู่โอเค โอ้ยสงสารว่าคุณเนาะโอเคมาคนดู ของก็ประมาณนี้แหละนี่ก็คือบ้านผมโอเคนะ โอเค snow golem มันสร้างความชิบหายแล้วโอเคไปเลย มาคนดู นี่ก็คืออันเปิดการใช้ฟาร์มซอมบี้ของผม อันนี้คือฟาร์มนะคนดูฟาร์มซอมบี้ นี่ก็คือที่เก็บเนื้อเน่าผมต้องถือดาบอันหนึ่งก่อน3 2 1เปิด มันจะเกิดไหมวะ มันจะเกิดไหมวะ ไม่เกิดวะหมายความไงวะ ผมว่าผมน่าจะเอาไฟไว้ใกล้มันเกินไปผมต้องไปเอาไฟออกแบบ ตรงนี้แหละหนึ่งอัน เฮ้ยมันสโนว์นั่นแหละทำอย่างนั้นปกป้องหมู่บ้านเราโอ้ย ตาย หูเนื้อเน่าเต็มเลยว่ะ เฮ้ย อ๋อขวางห้าง ตรงนี้มันเกิดบ้างไหมเนี่ยไม่เกิดเลย คืออย่าบอกนะตรงนี้ผมต้องทำยังไงอ่ะตัดก่อนเหรอ สี่มุม พอไหม พอหรือยัง น่าจะได้แหละถือดาบรอ เปิดใหม่ อ่ะปิด ก็ไม่เห็นเกิดดิ ผมก็ไม่เห็นมันเกิดอะไรนี่แล้วมันจะเกิดยังไงวะไอ้ซอมบี้บุมันต้องเอาไฟจากตรงไหนออกวะ ทำอย่างนั้นแล้วพวก นี่คือความหวังของเรา หมวกแตกไป มีไฟตรงไหนบ้างอะตรงนี้ตรงนี้หนึ่งอัน Open your eyes ผมมีขวานมา Electric key เอาไฟออกแป๊บถ้าตรงนี้ออกมันน่าจะได้ นี่เอาไฟมาแป๊บโอ้โห14อัน โอ้โหวางได้ใหม่แล้วเนี่ย อ่ะตรงนี้ แล้วเนี่ยตรงนี้ขุดออก โว้ยไปวางอีก เรียบร้อยถอดออกละ ค่อยๆวาง ประมาณนี้น่าจะได้ละ โอ้ตกเข้ามาในรางเอ็กซ์โลโตอีก ขอโทษนะน้องนอนให้สบายนะ อยู่ในน้ำสงบนะผมต้องไปเปิดฟาร์มซอมบี้อะ คลิปนี้เอาง่ายๆคนดูเป็นการ test ทดสอบฟาร์มซอมบี้ คลิปนี้คลิปฟาร์มซอมบี้โอเคนะ มีไฟไหม มืดทีนี้ตรงนี้ก็จะมืด ชิบหายแล้วตรงนี้มืดเพราะฉะนั้นเราต้องเอามันไปวางตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้วางตรงนี้ <coughs> ตรงนี้วางไปเถอะ ไม่โอเคมันเกิดแล้ว คนดูซอมบี้เกิดแล้วแล้ววิธีง่ายๆของเราก็คือทำการอยู่ตรงนี้แล้วก็ตีตีตี ตีจนกว่ามันจะตายเฮ้ยเบบี้ หลังจากนั้นเราค่อยถ้าคนดูอยากจะเข้าไปเก็บเนื้อนะเปิดไฟ เปิดประตูแล้วเดินเข้าไปเก็บเนื้อเลย แล้วก็กลับมาปิดประตูอีกรอบนึง แล้วก็เปิดอีก เห็นไหม ง่ายๆเว้ยนี่คือวิธีทดสอบฟาร์มซอมบี้ผมนะ นี่ เต็ม อย่างน้อยนี่ก็คือวิธีง่ายๆในการสร้างฟาร์มซอมบี้นะคนดู ฟาร์มซอมบี้ผมเป็นยังไงบ้าง คนดูชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนไหม ไม่สนับสนุนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้อยากให้คนดูได้ดูช่องผมมากๆก็พอละ แค่คนดูมีความสุขในช่องผม ผมก็ดีใจแล้วครับ โอเค แต่ก่อนไปกูต้องแดกเนื้อก่อน ติดพิษว่ะรอบนี้ เฮ้ย พวก หยุดตีดิ เพื่อนกูสงสารซอมบี้ เฮ้ย โอเค ไม่สงสารละ แป๊บนึงน่าจะได้ฮะ ขอเก็บเนื้อแป๊บนะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มึงตาย เออ อย่าเข้ามา กงจักรแป๊บ เฮ้ย โอเค วางแล้ว โอเค รอตายแล้วนะ โอเคนะ เข้าใจนะ ซอมบี้มันเกิดใหม่แล้วว่ะ ได้เวลาฟาร์มดิ แต่หลายๆตัวก็ไม่ได้นะทุกคน ถ้าหลายๆตัวมันก็ไม่ได้ Hello, darkness, my old friend. อ่ะ เปิด ปิดก่อน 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 เปิดไฟแล้วไปเอาเนื้อก่อน โอเค คนดู นี่ก็คือ โอเคครับ คนดู นี่ก็คือวิธีสาธิตการใช้ฟาร์มซอมบี้ของผมนะครับ เกิดแล้วเหรอ เกิดเร็วจังวะ แค่ปิดไฟมันก็เกิดแล้วว่ะ เออ อย่างน้อยก็ได้เล่นน่ะ โอเค คนดู สำหรับคลิปนี้ผมต้องจบเพียงเท่านี้นะครับคนดู เพราะว่าฟาร์มซอมบี้ประสบความสำเร็จมากเลย แล้วพาร์ทนี้ไม่มีคำจบบ้านหลังแล้วนะ ไม่แน่พาร์ทหน้าอาจจะมาเผาหินพวกนี้ให้มันจบ <coughs> อันนึงดูก่อน ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องใช้บล็อกเกิดใช่ป่ะ อย่าเพิ่งไปใช้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นาน ผมอาจจะไปเนเธอร์ แล้วก็รีบไปฟาร์มนะครับ เพราะผมเกิดในนั้น โอเคนะ จบคลิปนี้ไปด้วยการกับฟาร์มซอมบี้นะครับ โอเค คนดู โอเค คนดูครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอ้โห ผมพูดจริงนะคนดู ผมดีมากเลย ผมดีใจมากๆเลยคนดูที่คนดูมาดูช่องผมนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมดีใจจริงๆครับ ผมไม่ได้โม้ ผมไม่ได้โม้แม้แต่นิดเดียวครับ ผมดีใจมากๆเลย ก็อย่างที่บอกนะครับ เราต้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะครับคนดู ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคนดู Goodbye จุ๊บๆ ไปละ